ทิ้งไปเลยนะคะหกดอกจิกจ้ะทุกคนจ๋าอ่ะเกมนะคะดัมมี่นะคะ ufa slot นะคะเขาเล่นอัตโนมัตินะทุกคนไม่มีบอทไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะเล่นเล่นนะคะบนออนไลน์เลยนะคะเล่นกับคนจริงๆนะคะเออบนโลกออนไลน์นะคะเล่นโทรศัพท์มือถือทั่วโลกเลยนะทุกคนไม่มีบอทนะจ๊ะอ่ะนี่นะคะเราก็มาดูกันเลยนะคะเห็นไหมเออเล่นเห็นไหมเล่นง่ายมากทุกคนโอ้โหน็อกไปแล้วเห็นไหมแต่ว่าพี่เขียวติดลบนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราแต้มมากเอ้าเราแต้มมากนะคะบวกมาหนึ่งร้อยบาทเห็นไหมทุกคนเห็นไหมแต้มหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต้มนะชนะคนน็อกนะทุกคนบอกเลยเห็นไหมมีแต้มก็ได้เงินแล้วสำหรับเกม ufa slot นะทุกคนหา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำสิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับยุยซี่ท่าแรกอีกแล้วจ้าทุกคนจ๋าวันนี้นะคะยุยซี่อยู่ในค่ายเกมนะคะ ufa slot นั่นเองนะทุกคนค่ะเป็นเกมไพ่ดัมมี่นั่นเองนะทุกคนนะถ้าใครนะคะเข้ามาชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ให้ยุยซี่ด้วยนะคะอันนี้ก็คือแฟชั่นการเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนตัวเล่นนะทุกคนนะอ่ะเปลี่ยนตัวการ์ตูนนั่นเองนะทุกคนอ่ะวันนี้เอาทุนมาสองร้อยบาทนะคะมีห้าห้องเกมให้เลือกเล่นนะคะห้องประสบการณ์ระดับต้นระดับกลางระดับสูงและก็ห้องเซียนนั่นเองนะทุกคนวันนี้นะคะเอาทุนมาสองร้อยบาทขอไปเข้าที่ห้องระดับกลางก็แล้วกันนะทุกคนนะอ่ะเข้าห้องเกมมาแล้วนะคะระบบนะคะก็จะจับคู่ให้เราอัตโนมัติเลยนะคะสำหรับเกมดัมมี่นะคะค่าย ufa slot นะทุกคนนะถ้าใครนะคะสนใจอยากเล่นเหมือนยุยซี่นะคะ add มาได้เลยนะคะที่ วาย ยู ไอ เจ็ดสี่เจ็ดนะคะหรือสมัครที่ลิงก์ด้านล่างนะคะที่ยุยซี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคนนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะทุกคนหานี่นะคะเราก็เล่นอยู่ที่สี่คนนะทุกคนไพ่ก็จะมีเจ็ดใบนะทุกคนอ่าไพ่เราก็ถือว่ามาแบบสวยงามนะคะตามท้องเรื่องเลยนะคะก็ straight ไปอ่านะ อ่ะถ้าใครสนใจนะคะฝากครั้งแรกนะคะหนึ่งร้อยบาทครั้งต่อไปฝากถอนไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn นะทุกคนนะเป็นอ่าบริษัทนะคะยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดนะคะเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นไม่ต้องทำ turn ใดๆนะทุกคนค่ะอ่ะไม่เกิดนะทุกคนเดี๋ยวเราไปจั่วกันเลยดีกว่าเอ้าจั่วตัวกันขึ้นมาอีกทุกคนอ้าวเก้าปีหัวนะคะมุ้ยก็ปีอ่ะหล่นอ่ะไปเอ็ดนะคะให้เขาเกิดไปเลยแล้วกันนะทุกคนค่ะตัวสำคัญนะคะก็คือหัวนะคะแหม่มโพดามสองดอกจิกนะคะถ้าเราปี้หรือว่าเราทิ้งไปแล้วหล่นให้คนอื่นเกิดนะคะเราก็จะติดลบห้าสิบแต้มแต่ถ้าผู้เล่นนะคะแต่ถ้าเหมือนยุยซี่ได้เกิดแบบนี้นะคะเราก็จะบวกมาอีกห้าสิบแต้มนะทุกคนนะอ่านี่นะคะโอ้โหก็เกิดไปกันหมดแล้วนะทุกคนพี่ส้มเกิดตองเอ็ดนะคะที่เราทิ้งไปให้เลยนะสำหรับพี่เขียวก็เกิดไปแล้วนะคะ straight สอง สาม สี่นะคะเข้าหลามตัดนะทุกคนเกิดได้นะคะ straight แต่จะต้องเป็นสีและดอกเดียวกันเท่านั้นนะคะถึงจะเกิดได้นะคะถ้าเกิดแล้วสามารถฝากดัมมี่คนอื่นได้เลยนะจ๊ะทุกคนอ่าเราไปจั่วกันเลยดีกว่านะคะเอาจั่วอะไรขึ้นมานะคะจั่วแปดโอ้โหแปดดอกจิกขึ้นมาตายแล้วทุกคนค่ะโอ้โหมาไม่เป็นไรอ่ะจั่วอะไรไม่ได้เลยนะคะวันนี้อ่ะดูแล้วนะจะโอ้โหไม่ได้กินแน่นอนเลยทุกคนอ่ะเห็นไหมสี่ห้าหกโอ้โหทุกคนเกินปุยมุ้ยนะเกินไปแล้วเห็นไหมโอ้โหตายแล้วทุกคน จั่วอะไรไม่ได้นะคะ ตัวกันก็ตัวกันนะคะ ตัวปี้ก็ตัวปี้ ตัวหล่นก็ตัวหล่นนะทุกคน โอ้โห เกิดจริงเกิดจังกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้ อ่าเรือยุยซี่กับพี่ม่วงนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เกิดนะคะ จนเขาจะโง่จะน็อกกันแล้วนะทุกคน โอ้โห ไม่น็อกไปแล้วเหรอนั่นทุกคน โอ้โห เกือบน็อกกันเลย โอ้โห ปี้หัวมาอีกด้วยนะอ่ะ พี่ม่วงมีหรือเปล่า แต่ยุยซี่มีแล้วนะคะตอนนี้ แต่พี่ม่วงมีไหมอ้าว พี่ม่วงไม่มีนะคะ เสร็จโจรนะคะวันนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเกิดกันเลยนะทุกคน อ่ะ เกิดมาเลยนะคะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เกิดหัวสิ เออ นี่นะคะ เกิดหัวมาเลยนะคะ ก็จะติดลบไปห้าสิบแต้มเลยนะคะ พี่เขียว เพราะว่าพี่หัวมา เดี๋ยวเราจะลงไปเลยนะคะ เพื่อเอาแต้มนะทุกคน อ่า นี่นะคะ เรียบร้อยลง stage ไปด้วยนะคะ สี่ห้าหกโพดำอ่ะ ทิ้งไปเลยนะคะ ทิ้งเคใจ อ้าว ทิ้งไปเลย เออ นี่นะคะ เพราะว่าแต้มเยอะ ทิ้งไปก่อนนะคะ แต่ขออย่างเดียวนะคะ อย่างโง่นะทุกคน ถ้าโง่นี่คือแบบ เสียศูนย์เลยนะคะ ถ้าโง่นี่เสียศูนย์เลยนะ บอกเลย เออ เสียแต้มไปเลยอ่ะ โอ้โห ลงตองแปดไปอีกทุกคนนะคะอ่ะ มาลุ้นกันนะคะ พี่เขียวนะคะ หาดัมมี่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าพี่เขียวจะหาดัมมี่ได้หรือเปล่า จะน็อกหรือเปล่า มาลุ้นกันทุกคน อ่ะ ยังไง ลุ้นมาก น็อกไหม น็อกไหม เอ้า ยังไม่น็อกนะคะ แบบนี้สวยจ้ะทุกคน อ่ะ เรามารอดูพี่ม่วงกันนะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะยูซี่เกิดได้แล้วนะคะ สอง สาม สี่ นี่นะคะ แบบนี้เกิดนะคะ เกิดแบบนี้จ้าทุกคน สอง สาม สี่ นะคะ ดอกจิกนะทุกคน เราเกิดมาปั๊บ ปึ๊บ อ่ะ พี่เขียวนะคะ ก็จะติดลบอีก ห้าสิบ แต้มนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนตีตัวสำคัญลงมานะทุกคน เห็นไหม โอ้โห เล่นง่ายจะตาย อ่ะ เราก็ทิ้งไปเลยนะคะ หก ดอกจิกจ้ะทุกคนจ๋า อ่ะ เกมนะคะ ดัมมี่นะคะ ufa slot นะคะ เขาเล่นอัตโนมัตินะทุกคน ไม่มีบอท ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ เล่นเล่นนะคะ บนออนไลน์เลยนะคะ เล่นกับคนจริงๆนะคะ เออ บนโลกออนไลน์นะคะ เล่นโทรศัพท์มือถือทั่วโลกเลยนะทุกคน ไม่มีบอทนะจ๊ะ อ่ะ นี่นะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ เห็นไหม เออ เล่นเห็นไหม เล่นง่ายมากทุกคน โอ้โห น็อกไปแล้วเห็นไหม แต่ว่าพี่เขียวติดลบนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราแต้มมาก เอ้า เราแต้มมากนะคะ บวกมา หนึ่งร้อย บาท เห็นไหมทุกคน เห็นไหม แต้ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้มนะคะ ชนะคนน็อกนะทุกคน บอกเลย เห็นไหม มีแต้มก็ได้เงินแล้วสำหรับเกม ufa slot นะทุกคนหา อ่ะ วันนี้นะยูซี่ก็บวกมา หนึ่งร้อย บาท โดยที่ไม่ได้น็อกเลยนะคะ แต่ก็ได้เยอะอยู่นะ อ่า ได้เยอะกว่าคนน็อกนะทุกคน อ่ะ วันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วยนะทุกคนหา วันนี้นะคะ อ่ะ ยูซี่ก็มารีวิวเกมนะคะ เกมดัมมี่ให้ทุกคนดูแค่นี้นะทุกคนหา เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราเจอกันใหม่กดติดตามไว้ด้วยเนาะ วันนี้นะคะยูซี่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ยูฟ่าเบ็ดต้องเจ็ดสี่เจ็ดใครอยากเป็นเศรษฐีต้องเจ็ดสี่เจ็ด.